นึกถึงหลวงปู่ออกไหม นึกถึงท่าน ขอบารมีท่านต่ออายุให้ วันนี้วันดีฮะ ว่าตามนะฮะ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง สะตัง